แขกรับเชิญของเรานะครับมีประสบการณ์กับเรื่องของโรคมะเร็งเป็นมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งท่านจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์จากโอเปอเรชั่นบิมในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์ทัดสวงมารสารครับสวัสดีครับอาจารย์ครับแล้วก็ยังอยู่กับอาจารย์พิเชษและอาจารย์น้ภไพด้วยกันนะครับอาจารย์เป็นครูสอนอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับสอนในระดับชั้นไหนครับ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะกระทมศึกษาซึ่งเวลาสอนหนังสือเด็กก็ต้องสอนทุกวิชาใช่ค่ะอาจารย์เอโร่ก็คือวันดีคือดีไปตรวจเพราะว่าเป็นมะเร็งใช่ค่ะปีห้าสี่เนี่ยจะครบกําหนดตรวจแล้วปกติตุลาก็จะไปตรวจที่ศูนย์มะเร็งลาปางครับค่ะเสร็จแล้วพอกันยาก็คลำเจอใหญ่ขนาดไหนมันประมาณก้อนก้อนขนาดเนี้ยค่ะสองก้อนเนี่ยสองก้อนก็ประมาณ สองเซนประมาณเนี้ยค่ะประมาณสองเซนถือว่าใหญ่ไหมฮะอาจารย์ก็ใหญ่อะถ้าคำเจอถ้าคำเจอคำเจอด้วยตัวเองก่อนเลยใช่ก็แข็งแข็งก็เลยไปหาหมอใช่ก็ก็ให้สามีคำดูคุณลองจับดูดีซิทำไมมันแข็งแข็งนะมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเอถ้าเป็นมะเร็งนี่มันมันเจ็บหรือไม่เจ็บนะจําไม่ได้อะไรเงี้ยก็พากันไปโรงพยาบาลคือยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอาจจะเป็นเนื้องอกหรือเป็นอะไรก็ได้แต่พอไปตรวจ พอไปตรวจคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเจาะชิ้นเนื้อเจาะก่อนไปตรวจเจาะแล้วก็เอาไปตรวจเจาะเสร็จแล้วก็หมอก็นัดอีกอีกเดือนหนึ่งยาวนานเลยนะก็ไปที่ศูนย์มะเร็งลำปางเขาบอกว่าอไปตรวจอีกคุณหมอบอกว่าอตรงนี้มันไม่ทราบนะทุนต้องรอผลจากโรงพยาบาลเพราะตรงนี้มันไปไปรบกวนละเพราะจะไม่รู้ละก็รอผลจากโรงพยาบาลที่เชียงราย เชียงรายเสร็จคุณหมอก็บอกว่าเอ90%ไม่เป็นนะ,ะคุณมออย่างนี้นะแต่10%นี่ไม่แน่ใจ<ห>คุณหมอว่าต้องคุณต้องไปผ่าตัดเล็ก<ห>ผ่าตัดเล็กก็ไปผ่าตัดเอาออกเลยเอาออกผ่าตัดแบบฉีดให้เรารู้อ่ะยังโ<ห>ู้อยู่ฉีดยา<อ>ชา,าใช่<ห>ใช่โอ้ยน่ากลัวม,มากเขาก็เอาเอามาให้เราดูอ่ะคุณหมอหนูขอดูได้ไหมก็ดูก็เป็นก้อนสีแดงแดงก้อนเนื้อแล้วอีกที่หน้าให้มา ให้มาดูผลนะปรฟังผลนะค่ะก็พอไปคนมอก็บอกว่าคุณมากับใครอุ้ยสงสัยจะแปลกแปลกแล้วนะมากับสามีไม่ปกติแล้วเชิญสามีมาด้วยแล้วับอกคุณเป็นเนื้อร้ายโอ้พอรู้แล้วแบบช็อกเลยอ่ะบอกคือที่ถามม็หาคนมาประคองก่อนมาวกับใครนะว่าเราจะตายแล้วเหรอลูกเรายังเล็กเลี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เครียดมากเลยช่วงนั้นอ่ะมึนวันเลย คิดไม่ถูกเลยว่าจะทำยังไงอ่ฮะก็เอาผ่าตัดก็ผ่าตัดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็เออไปนอนนอนนอนรอต้องคิวยาวอะเนาะคิวยาวนี่คือโรงพยาบาลที่เชียงรายค่ะใช่จะต้องผ่าตัดคุณหมอคุณหมอบอกขั้นตอนนะครับว่าต้องผ่าตัดต้องทําอะไรยังไงหลังจากนั้นคุณหมอบอกหมดเลย่าผ่าตัดเสร็จแล้วจะต้องให้เคมีบาบัดเคมีบําบัดต่อเนื่องนะฮะเพื่อที่จะทาการรักษา อ่าแล้วคุณหมอบอกอีกต่อไมหมฮะว่าจะมีสภาพร่างกายอะไรยังไงอ๋อบอกค่ะหมอบอกว่าถ้าสมมติว,ว่าผ่าตัดเสร็จแล้วนะคุณก็จะต้องมาให้เคบีบำบัดหลังจากนั้นก็จะต้องมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมอ้าวเสร็จตัดสินใจอ่อผ่าออกทักทางเต้าเลยหมอคุณหมอตัดออกไปหมดเลยใชะะคุณหมอดูแลดีมากประทับใจมากนะคะคุณหมอดูแลดีมากทุกคนทั้งพยาบาลด้วยดีมากมแล้วก็หลังจากนั้นก็บอกว่า เคสผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะจะต้องไปไปไปหาแพทย์ที่ดูแลเรื่องเคมีบําบัดนะก็ส่งตัวก็จะส่งตัวไปแพทย์ท่านอื่นซึ่งการให้เคมีบาบัดจะต้องให้กี่ครั้งฮะของพี่นี่สี่ครั้งแค่สี่ครั้งสี่ครั้งนะฮะครั้งแรกนี่ก็ผมไม่เหลือแล้วผมพี่ไม่เหลือเลยนะครั้งแรกห่างจากห่างจากหลังผ่าตัดกี่ประมาณสามอาทิตย์สามสัปดาห์ก็เริ่มให้เคมีบําบัดใช่พอเข็มแรกเข้าไป เข็มแล้วก็ไปประมาณสองสัปดาห์เนี่ยผมพี่พี่สางออกมาอย่างนี้นั่นหลุดหมดเลยผมพี่หลุดติดมือมาเลยใช่ร่วงเต็มเลยพี่ก็ต้องไปโกนผมผมร่วงละมีอาการอย่างอื่นข้างเคียงอีกไหมฮะข้างเคียงก็คือทานทานข้าวมันทานข้าวไม่ได้มันมีแผลในปากมันมันทานข้าวไม่ได้มันไม่อร่อยมันไม่มีรสชาติคือคือระบบสัมผัส ระบบประสาทที่รับรสที่ลิ้นนะคะคมันจะไม่มีนะฮะแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมฮะหลังจากนั้นก็ยังดีอยู่ไปเข็มที่สองก็ผ่านไปได้วยดีพอมอนัดเข็มที่สามจะไปเข็มที่3าอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยพี่เป็นปากที่เป็นแผลครับทั้งหมดเลยแล้วก็กลืนข้าวไม่ได้พี่ต้องปั่นปั่นแล้วดูดเอา,อาปั่นดูดแล้วพี่บอกพี่ไม่ไหวละ ถ้าไม่พาไปหาหมอพี่จะตายล่ะพี่ก็ไปหาหมอนะแต่พี่ไม่เข้าใจเขาบอกว่าให้ไปหาที่โรงพยาบาลพี่พี่คิดว่าไปหาหมอไหนก็ได้พี่ก็ไปหาหมอที่พี่เคยไปเนาะเขาก็ให้ยามาอหมอก็บอกว่าเออถ้าให้ยาตัวนี้แล้วไม่ไหวเนี่ยไปโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่าฉีดยาไม่ได้คนที่ให้เคมีบำบัดนี่หมอคนอื่นจะดูแลไม่ได้ต้องเป็นต้องเป็นหมอที่ให้เคมีอย่างเดียว่ถูกต้องนะฮะอาจารย์ถูกต้องก็คือคนไหนที่ดูแลอาการเราอยู่ก็ต้องไปหาท่านนั้น หมอก็บอกทำไมทาไมเพิ่งมาพี่ก็ไม่ไม่เข้าใจที่คุณหมอพูดว่าไปหาหมอนืกอว่าหมอไหนก็ได้ไม่เข้าใจก็คุณบอกว่าอ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งเจ็ดคืนเนี่ยเจ็ดคืนเขาให้ยาฆ่าเชื้อทุกสี่ชั่วโมงก็เกือบตายเหมือนกันนะนั่นคือติดเชื้อติดเชื้อคงจะอักเสบปากอักเสบหมดเลยเพราะเป็นแผลนช่งปากเพราะว่าหลังจากได้รับคีโมเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันมันจะแย่ลง เพราะว่ามันการสร้างเม็ดเลือดมันไม่ทันกับสิ่งตามปกตินะคะพักฟื้นอยู่เจ็ดวันไปนอนโรงพยาบาลเจ็ดวันหมอให้หมอให้ยาฆ่าเชื้อตลอดเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นหมอก็ให้กลับบ้านอให้กลับบ้านหลังจากนั้นอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งหมอก็นัดนัดมาให้คีโมเคมีสามเคมีสี่คุณหมอก็ให้มาอีกก็ผ่านคนไปด้วยดีก็ถือว่าครบครบสภาพร่างกายเป็นยังไงอ็แย่มาก แย่ yeah, มากตัวเองเนี่ยเอตอน <ผม S 2> ช่วงนี้ให้ค<ว>ีโมนี่ผมร่วงทันเข้าไม่ได้<อ>แล้วก็เวลานอนหลับเนี่ยระบบขับถ่ายเป็นไงฮะระบบขับถ่ายพี่ก็อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่<อ>ไม่ค่อยดีเท่าไหร่<อ>แล้วก็จะมีปัญหาคือกลางคืนพี่นอนหลับไม่ได้เหมือนวิญญาณพี่จะออกจากล่างอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงหลับไม่สนิทเหรอหลับไม่ได้หลับไม่ได้หลับแล้วมันรู้สใจมันจะวิววิวอ่ะใจมันจะวิวเหมือนมันจะหลุดออกจากล่างไปอย่างเงี้ยอาจริงๆนะพี่เป็นจริงเ พี่บอกว่าพี่บอกสามีพี่แนละ้วคุณต้องนอนข้างๆฉันนะเพราะว่าบางทีแบบมันมันไม่มีแรงอะ่ะมันไม่มีแรงมันยกแขนไม่ขึ้นเลยมันวูบวูบใช่มันเหมือนว่าจะวูบไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนน้ำมันก็ลังจะหมดถังอย่างเงี้ยเป็นหนักขนาดนั้นอะคะ่ะ<อ>เป็นจริงๆแล้วจากอาการนี้ก็คือจะเป็นผลข้างเคียงเป็นผลข้างเคียงจากคีโมนั่นแหละคะ่ะครับแล้วก็ร้อนมากออย่างที่บอกอ่ะว่ามันไม่ได้ทําลายเซลล์มะเร็งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเซลล์ทุกเซลล์ก็โดนหมด รวมทั้งระบบประสาทประเสริฐอะไรนี่ยอาจารย์วิเชษเจอคนไข้ที่ต้องรับเคมีบำบัดจะมีประสบการณ์แบบนี้เยอะอย่างกรณีขอาจารย์ทัศวงก็บทุกไล่นะครับแล้วเขาก็ทรมานมากทรมานมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะทําทําคีโมไม่ไม่ครบไม่ครบคอสไม่ครบคอสแล้วก็ยกเลิกยกเลิกก็แน่นอนอะอะไรที่จะตามมานะครับเพราะนั้นก็ คือเราเรามีประสบการณ์ตรงนี้มา,มากซึ่งรวมทั้งพยาบาลนะครับซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยหมอครับนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วหมอก็ไม่ทราบวปจะรำยังไงก็มีก็แอบมาใช้พวกเรารแล้วก็กลับไปกลับไปรับคีโมต่อจนทั้งหายะค,ะครับนะครับคนที่เข้ามาหาเราครับคือคนที่ไม่มีทางเลือกแล้วค,คือคนที่สุดท้ายแล้วหลังจากไปช้ำแค่นี้ บําบัดรังสีบําบัดผ่าตัดใช้ยาทุกอย่างแล้วก็ไม่หายถึงได้มาหาเราครับคือเขาไม่ได้มีความเชื่อตั้งแต่ต้นคือมันเป็นเส้นทางสุดท้ายตลอดเวลาหลายหลายปีที่ผ่านมาเราเป็นเช่นนี้นะครับแต่ว่าโชคดีว่าคนที่เป็นเช่นนี้หลายหลายคนก็อยู่จนกระทั่งสี่ปีห้าปีแล้วนะครับมันก็เลยทําให้เกิดความมั่นใจตอนนี้เพราะตอนนี้ก็คือว่า คนที่เราจะช่วยมากขึ้นขณะนี้ซึ่งมีจํานวนมากกว่าเยอะเลยคือคนก,ก็คือคนที่ยังพึ่งอยู่กับวิธีการรักษาแผนปัจจุบันบนะซึ่งเราก็สนับสนุนนะครับ<ม>เราไม่ได้บอกว่าไม่ควรไปนะครับแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ทําเช่นนั้นแล้วมีอาการข้างเคียงนะฮะ<ม>จากไม่เลือดขาวที่ลดเกร็ดเลือดที่หายไปปรึกษาเราได้<ม>แล้วเราก็มั่นใจว่าเราช่วยได้ เราจะไปเสริมให้เขาเสริมให้เขาครับเราจะไม่บอกว่าของเราดีกว่ายาหมอหลอกนะครับแต่ถ้าหมอจะไม่เชื่อมั่นก็โทรมาหาคุยกับผมก็ได้นะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับจากการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างหมอกับนักวิทยาศาสตร์ operation bim กันใครบอกว่าบิมมันจะช่วยได้ว่ามันอ๋อพอดีพี่หลังจากนั้นมาพี่ก็ไปเข้าค่ายธรรมชาติบําบัดก็มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติพี่บอกเคมีพี่จะพอแล้วนะเพราะมันเยอะมากละ ที่อยากรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเหมือนมันเต็มตัวหมดแล้วเพราะว่ามันมันไม่ไหวละร่างกายเราอย่างเงี้ยก็ไปเข้าค่ายธรรมชาติบ้าดกลับมาก็มาดูแลเรื่องอาหารกันกินเนาะดูเรื่องอาหาราดูแลเรื่องอาหารเสร็จแล้วก็แต่มันก็ยังไม่มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่มันไม่ดีมากเนาะแล้วหลังจากนั้นมันก็ยังเป็นพี่พี่เป็นฉี่เป็นปัสสาวะกระปิดกระปอยอ่ะพี่จะมีมีมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะกระปิดกระปอยพี่เราไปหาหมอ ถ้าทานยาเสร็จแล้วสักยาหมดประมาณสักอาทิตย์ก็ไปอีละพี่ก็ว่าตรงนี้พี่ไม่รู้จะแก้แก้ไขยังไงเนาะเพราะมันต้องไปหาหมอบ่อยก็กลัวกลัวเรื่องกินยาใช่ไหมคะก็วันหนึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็สอนสอนเด็กอยู่แล้วก็บอกว่าคุณครูจะนอนสอนนะเพราะว่าครูนั่งสอนไม่ได้ละครูไม่มีแรงครูไม่สบายครูคไม่สบายครูถ้ผมเป็นนักเรียนผมจะบอกทำไมครูขี้เกียจอย่างเงี้ยจะนอนสอนเลยเหรอเขาก็รู้ว่าครูป่วย เพราะว่าพี่พี่ใส่ผมปลอมไปพี่ก็จะเปิดหัวให้เขาดูว่าหัวครูผมครูนี่นะครูเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยก็จะเปิดให้เขาเรียนรู้เคสของของพี่พี่ก็จะเปิดให้ดูเอกับอาประสบการณ์เนี่ยสอนเด็กไปด้วยเลยนะก็จะเปิดให้ดูว่านมครูโดนตัดไปอย่างนี้นะเพราะว่าครูเป็นมะเร็งนะแล้วก็ให้ดูเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยแล้วผมครูร่วงนะครูเสวิกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะรับรู้เด็กๆก็จะรับรู้ว่าครูไม่สบายเด็กๆเงียบนะอะไรเงี้ยสอนก็นอนตรวจงานนอนตรวจงานก็่างนี้นะเสร็จแล้วเพื่อนก็เห็นว่าเเป็นอยยย่าางี้กล เธอฉันรู้จักน้ำมังคุดนะเห็นเขากินแล้วว่ามันดีนะฉันซื้อมาขวดนึงเขาอห้พี่เอาเธอกินซิเออเดี๋ยวฉันลองกินกับน,น้อเผื่อมันดีขึ้นก็กินน้ำมังคุดไปตอนเย็นมาไม่ได้ไปหาหมอจริงๆด้วยอ,อุ้ยเธอถ้าจะดีเราไปหาพออกันออพออจันทร์น,นะคะ,ะเป็นผอพี่เนาะเธอเราไปหาพอ,อกันเผื่อว่าน้ำมังคุดที่ผอ,อกินพอ,อถ้าจะดีฉันว่านะเพราะว่าพออเนี่ยดูไม่แพ้คีโมเหมือนฉันนะ,ะ,ะใช่ไหม พี่นี่แพ้คีโมพ,พี่นอนอยู่กับที่พี่สอนไม่ได้ก็คือยังไม่ฟื้นอะยังไงก็ไม่ไม,ไม่ไม่กลับมาปกติใช่ใช่ใชพี่ก็ไปคุยกันพ่นอเขอก็กินน้ามังคุดสิพ่ออ้อซื้อเพื่อนูสิไม่รู้จักใช่ไหมเขากวบอกเออก็เอาลองมาทานดูแล้วอกินแคปซูลด้่สิเอาพ่ออมีไหมแป่งให้หนูอก็กินกินน้ามังคุดอยู่แก้วหนึ่งแคปซูลอยู่สองแคปซูลก่อนนอนพี่กินแค่เนี้ยพี่กินอยู่สี่วัน ปากที่เป็นแผลอยู่เนี่ยจากนลิ้ข้างเคียงคอที่มันบวมมันร้อนข้างในเนี่ยคอก็เจ็บหมดนะคะกินข้าวไม่ค่อยได้ข้าวเหนียวนี่พี่กินไม่ได้เลยเนาะหลังจากกินน้ำมังคุดกับแคปซูลเข้าไปสี่วันแผลในปากที่หายหมดเลยทั้งคอทั้งปากไม่หายหมดเลยพี่ดีใจนะพี่ดีใจพี่ดีขึ้นแหละแล้วพี่ก็ทานข้าวได้เนาะเมื่อก่อนพี่ผมกระรองเลยนะสีดเหลืองมองไม่ใช่พี่นี่ก็ผอมแล้วนะฮะใช่ผมกว่านี้อีก เพราะว่าไม่ได้ทานอะไรใช่พอทานได้คันนี้ก็ทานไปเรื่อยๆสีเพราะดีใช่ไหมดีก็กินข้าวได้อะประมาณสองอาทิตย์ก็ลองทานข้าวเหนียวทานข้าวเหนียวเสร็จโอ้ไม่ร้อนในฮะก็ตั้งแต่นั่นมาจนถึงวันนี้กินข้าวเหนียวก็ถือว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านเคมีบำบัดใช่ คือก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสภาพร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้ใช,ใช่ไหมอาจารย์สิ่งที่น้ำมังคุดกับแคปซูลแค่เวลาสองเม็ดเ<ช>ข้าไปทําทําอะไรในร่างกายของอาจารย์ทัศส,สวงครับในกรณีนี้ที่ว่าไปซ่อมให้หรือจัดการกับปัญหาที่ปากนะรัญา,า<อ>เคยอ<า>หรือเป็นปัญหาตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นผลของน้ำมังคุดมากกว่าแคปซูลนะเพราะว่าในน้ำมังคุดของเราเนี่ยถ้าหาก าเราไปดูสิ่งที่อยู่ในนั้นม,มันจะมีคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยในการจัดการกับอาการรกเสดได้อย่างดีแล้วแถมก็เราได้มีการให้คนกินวันละซองอนะเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วก็ไปตรวจไม่เลือดขาวดูเราก็พบว่าไอ้ T S หนึ 1, ่ง T S สอง T S สิบเจ็ดมันลดลงลดลงแบบที่เหมาะสม,มน,นะครับลดลงและยังมี T S หนึ่เด่นกว่า T S สองอยู่ คือลดลงในสภาพที่จัดการกับอาการแพ้ทั้งหลายแหล่แต่ยังมีความสามารถในการต้านทานสิ่งแปลกปลอม,อมนะครับไอ้ตรงนี้มันก็เลยทำให้อาการอักเสบนะบอาการอักเสบเนี่ยดีขึ้นผมว่าด้วยน้ำมังคุดเนี่ยอาจจะว่า8 9 0เปอร์เซมั้งแคปซูลนี่อาจจะช่วยด้วยในแง่ที่ถ้าหากมันมีการติดเชื้ออยู่มันก็จะทำให้อาการติดเชื้อนั้นหายไปนะครับเนันก็ชัดๆก็น้ำมังคุดเนี่ยจะช่วยได้ตรงนี้ แล้วถ้าหากว่ายังทานข้าวไม่ได้ช่วงที่ทานข้าวไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพอทานน้ำมะคุดแล้วทุกคนจะเจริญอาหารดีขึ้นใช่อา่เขาบอกว่าคนที่เป็นอาการสุดท้ายขั้นสุดท้ายของของของคนเป็นมะเร็งะะครับเกิดอาการแคคซีเซียใช่ไหม,อ,มอาจารย์แคคซีเซียก็คือเบื่ออาหารไม่ทานเลยไม่ทานเลย,น,เลยนึกถึงอาหารแล้วก็จะเจ็บเลยกินแล้วมันทรมานใช่ก็เลยไม่ทานเลยครับ ก็กร่างกายก็สู้ผอมไม่มีพลังใช่ครับแล้วก็มีข้อมูลว่าอาการนั้นเน่ยเกิดขึ้นกัร่างกายเนี่ยมีการสร้าง t n f a l p h a สูงไปนะน้ำมูคุกของเราลดตรงนั้นชัดเจนมันมันลดตรงนั้นเราก็จะกลับมา<อ>กินอยากจะกินนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นระบบต่างๆนี่มาทำให้เรากินอาหารดีขึ้นเพราะตัวที่จะช่วยฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะฮะในเรื่องของการกินอาหารการอาหารการกินเนี่ย ก็คือน้ำบางคุณส่วนไอ้การรักษาไออาการสร้างเม็ดเลือดขาวอะไรทั้งหลายแหล่นี่ให้มันจัดการกับมะเร็งก็คือแคปซูลจะทําได้ดีกว่าเพราะในการร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้มันก็เลยทําให้อาการดีขึ้นเรื่ยๆสุขภาพก็ดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากน้ําแล้วก็แคปซูลกลับมาทํางานได้มีพลังใช่แต่พี่ก็ไปศึกษาเรียนรู้นะพอรู้ว่าทานดีขึ้นพี่ก็ไปค้นข้อมูลใหญ่เลย เกี่ยวกับบิมเนี่ยนะค้นทางอิเเนเทอร์เน็ตเนาะดูประวัติอาจารย์ทุกคนเลยว่าทําอะไรมั่งแล้วมันเป็นมาเพราะไมพี่ทำไมพี่ถึงหายใช่ไหมคือทาไมพี่ถึงดีขึ้นเพราะว่ามันแปลกประหลาดและมหาศย์มากมใช่ไหมพื่็ตรวจสอบใหญ่เลยว่ามันเป็นยังไงมันมายัางไงนะก็กคน้นก็เออจริงๆแล้วก็เขาใช้แล้วก็มาดูซีดีใช่ไหมคะซีดีที่ของคุณ คุณลุงอะไรยบุญมาบุญมามีค่นะก็ดูหลายคนเลยก็มั่นใจขึ้นความมั่นใจก็ที่พออไงพอพอเนี่ยดีมากเลยไปทํางานปกติเออเราก็บอกว่าพออเดี๋ยวแพ้นะกลับบ้านกลับบ้านอะไรเงี้ยพอะก็ไปทํางานผมแข็งแรงใช่แล้วก็แข็งแรงตามด้วยกลับไปตรวจสอบเรื่องของอาการมารงมาเร็งอะไรตอนนี้แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่มีเชื้ออ่านั้นก็หายไปนะฮะคุณภาพชีวิตดีขึ้นดีขึ้นร่างกายกลับมาเป็นปกติ ดีกว่าเก่าเลยใช่ใช้คําว่าดีกว่าเก่าเลยก็เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเธอก่อนที่เธอเป็นมะเร็งนี่เธอขี้โลกอะไรเงี้ยอ่าแล้วตอนนี้เธอแข็งแรงกว่าเดิมไอปัสสาวะกระปิดกระปอยหายไปเลยก็หายไปเลยไม่เป็นอีกเลยอันนั้นเป็นอาการหัวอะไรครับเข้าใจว่ามันเป็นฤทธิ์ข้างเคียงมาจากเคมอนะคะเพราะว่าเพราะอย่างไอระบบประสาทที่จะควบคุมเนี่ยนะคะมันอาจจะถูกทําลายไปบ้างอะไรเงี้ย อตอนนี้ถ้าอะไรมันดีขึ้นมันก็จะดีตาม,มสุดท้ายแล้วร่างกายก็กลับมาสมบูรณ์ภูมิคุ้มกันมันสมดุลเกิดขึ้น,<า>นใช่ไหมฮะผมอยากจะเสริมสองเรื่องคครับน้ำมังคุดอาจารย์าสวงช้ถ้าจะต้องใช้ต่อเนื่องจะต้องเป็นน้ำบังคุดที่ไม่มีการใส่เปลือกเข้าไปเพราะในเปลือกเนี่ยมีสารที่มีประโยชน์จริง แต่มันก็มีสารที่ให้โทษเวลาใช้ต่อเนื่องก็คือพวกแทนนินครับพวกจริงๆแต่บอกแทนนินไม่เห็นเป็นอันตรายเลยเรากินชากินกาแฟก็ได้ใช่ไหมแต่เรากินนิดเดียวนะนะฮะแต่ถ้าเรากินชาเข้มๆสักสองแก้วครับอะไรเกิดขึ้นครับท้องผูกใช่ไหมการหดตัวของเนื้อเยื่อมันเกิดขึ้นแล้วถ้าหากว่ากินอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวันมันเข้าไปในตับเข้าไปในไตครับมันก็ทําอย่างนี้กับตับกับไต น้ำมังคุดที่ใส่เปลือกจะมีแทนนิงสูงมากสูงที่สุดอมีมากกว่าไอสารที่มีประโยชน์หลายเท่าตัวไอสารที่มีประโยชน์ก็ช่วยแหละแต่ไอสารที่ไม่มีประโยชน์กินเข้าไปมันจะสะสมอย่างตัดตายก็ต้องเลือกเพราะนั้นต้องเลือกครับทีนี้ผมผมไม่ได้มีมีมีความมีอคติใดๆทั้งสิ้นแต่ผมพูดตรงนี้เพราะว่าความเรารู้ตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันเราก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า เมื่อกระกเราคมปี2553อยหมยก็ได้ออกมาเตือนนะครับคนที่กินน้ำมังคุดคแล้วก็เพื่อรักษาอาการข้อเขา่าเรีย๋ยวก็หายนะ,ะแต่พอหยุดปุ๊บก็ปรากฏว่าเคลื่อนไหวไม่ได้ะะแล้วกห็หมอก็ตรวจดูก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากภาวะไตวาย ครับก็คือเกิดขึ้นจากแทนนินกินเข้าไปแล้วไปสะสมอยู่ตรงนั้นอเองอเพราะฉะนั้นในในข้ามกลางประโยชน์ที่เราจะได้จากน้ำมงคุดที่ทํำทั่วไปนี่นะมันจะมีโทษแฝงมาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทํานักวิยาศาสตร์อย่างพวกเราคือนักวิชาศารกลุมแรกของโลกที่ทำวิจัยเรื่องมังคุดเรารู้อะไรเป็นประโยชน์อะไรที่เป็นโทษเพราะฉะนั้น เราก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นมาใช้ใชไอ้ที่เป็นโทษที่เป็นแทนนินทั้งหลายเราไม่ใส่เข้าไปในาน้ำมันคุดของเราเลยแล้วจริงๆเวลาเราเวลาเราไปบรรยายที่ไหน,นเราก็พูดตลอดเวลาแต่เวลาที่มันเป็นธุรกิจเวลาที่มันเป็นธุรกิจเข้าสากัดไม่เป็นนะถ้าสากัดอาสิ่งดีไม่เป็นแต่อยากจะได้ทีมวันอยา่างเีววิธีการง่ายก็ง่ายที่สุดอะบทมันั้งลูกเลยใช่ไหมครับพแน่นอนอะไอ้สิ่งที่เราควรจะทิ้งเป็นขยะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้เรากินนะฮะ เพราะกินต่อเนื่องแน่นอน,นครับสะสมที่ตับสะสมที่ไตนะครับแล้วจริงๆผมไม่ได้พูดเองเพราะว่าผมพูดเองตอนนี้เขาจะหาว่าเราต่อต้านจริงๆนี่คือสิ่งที่ออยอพูดเมื่อปี53ครับนะครับแล้วก็ออยก็ยังพูดต่อไปว่ามันอาจจะมีการเสริมด้วยการใสสเตียรอยด์เข้าไปเพราะว่ามันทําให้มีการครอบคลุมอาการทั้งหลายแหล่ได้ดูครอบจักรวาลซึ่งจริงๆไม่ใช่เขาไม่ได้ใสหรอกแต่ที่ใส่ก็คือสารที่อยู่ในเจียมวันซึ่งอยู่ในเปลือกนะ เพียงแต่เมื่อคุณใส่เปลือกเข้าไปคุณได้เจียมมันจริงแต่คุณได้แทนนินในปริมาณที่มากกว่า,ากเกิดในนั้นปริบด็นนนี้ก็คืออยากจะเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมท่านทั้งหลายนะครับก็ต้องเลือกเวลาที่จะเลือกน้ามัคขุดนะครับอย่างที่เราบอกนะครับหรือผ่านของ Operation Bi บิมนั้นก็มีความคํานึงถึงเรื่องนี้ก็เลยอยากจะฝากให้กับผู้ชมด้วยประการที่สองครับ,รบอาจารย์ทัาวงพบว่ามีก้อนเล็กๆตั้งแต่ต้นแต่ไม่ใช่เป็นเนื้องอก ม่จะเป็นเรือร้ายจะไม่ตอนต้นคือถ้าหากเราเจออย่างอาการตรงนี้เราจัดการมันแล้วก็หาทานป้องกันมันเราก็พบว่าปินตังของเราเนี่ยขนาดเล็กๆอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องเด็กๆขนาดแปดเซนก็ใช,ใช้เวลาแค่สามเดือนสี่เดือนอก็็กอ่อไปหายไปจากการกินแคปซูลนะครับก็ก็เกิดขึ้นเนื่องจากเราไปสร้างเม็ดเลือดขาวที่เป็นกระตุน้นเม็ดเลือดขาวแพชค่า ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายแล้วคือพอเราเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเรามีบุกเป็นบคนพิเศษ <c oughs> มีมีความพิเศษในการสร้างสิ่งที่คนอื่นสร้างไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราไอ้ความพิเศษตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กินคุมเหมือนซะกินคุมเหมือนซะนะครับแล้วคนที่เป็นซิสเป็นเนื้องอกปัจจุบันนี้มีเยอะมากครับมีเยอะมากแล้วก็ มีประมาณว่าหนึ่งในสี่ของผู้หญิงไทยตอนนี้ยมีปัญหาเรื่องซิสมีปัญหาเรื่องเนื้องอกตามส่วนต่างๆร่างกายเพราะมีการตรวจภายในบ่อยขึ้นนะฮะแล้วส่วนทุกคนก็กลัวว่าในที่สุดมันจะเป็นมะเร็งหรือเก่าก็ไปผ่าตัดซะก็อยากจะเรียนว่าโปรดดูในรายการ operation บ o o ของเราจะมีคนที่เป็นอย่างนี้ยเยอะมากครับแล้วเขาก็ไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับสามเดือนสี่เดือนอาการหลอนหายไปหมดหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะครับ ง่ายจากการกินอาหารที่ถูกต้องนะครับอาวแล้วครับแล้วก็คือเรื่องราของอาจารย์ทั้งสองนะครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์นะครับ